น้ำเขาไปเอาลงเลิก ยั่งน้ำเขาเสย ความกว้างของมันนะ
นี่
บ่ไปบ่จักดอกว่าแม่ไปเข้าโฮงหมอเนาะ
โอ้ย เขาโทรบอก
โทรบอกแล้วบ่
จัก เขาย่านหมอบ่จักเนาะ ย่านหมอเป็นห่วง เขาเลยบ่บอก
บ่อยากให้มันมานะ มันยังท้องแก่ใหม่นะ มันอดเอา มันอยากแล้วไฮ่ตัวนั้นจั่งสิมา
นี่ผักบั่วอันนี้งามบ่เท่าละ ยอดใหญ่
สามกกหนึ่งครับ เบิ่งมันแตกออกมา เขียวนี่เนาะ โอ้โห ว่าขี้ไก่ใส่ ผักบั่วเลยอะนะ
เดี๋ยวใหญ่เลยเด้บักแตง
ใหญ่เขาก็อย่างนี้ เอ๊ะ
โอ้ เป็นหลาย
มันน่ากระโปรงตัวนี้ฮะ ว่าปากกัด บัดนี้มันมาปรุงใหม่ มันหลุด เป็นเงาะอ่ะ แตงพวกมันกำลังจ่อ งัวมากิน มื้อที่ห้อยอยู่นี่ผม มันเข้าข้างเบื้องนะ เขาแย่งจนขาดบนบูเขา
ใหญ่อยู่ แตงข้างในมันพุ้น หน่วยใหญ่ก็มี
ท่านก็อยู่อันบอกเพิ่นอย่าให้ คุณบันทางเที่ยวบันขาเงินบักหนูนี่นั่น เลียบหัวไปเลย แล้วก็ปลูกข่ากับสิงไคกินปานใด แค่ก็สิคอแล่นใส่จมูก ยากมากทางนี้ มักอุ้ยผู้เฮ็ด ผู้ใจมันคุ้นขางเฮือนสละน่ะเลือด เครื่องกินของมัน
ต้นอิหยังวะเฒ่าละ
ปลูกกินลังนี่แหละฮะ
แตงบ่
แตงกิ่งเลยนี่ มันแตงแนวเดียวกัน มันแตงสร้างใหญ่ แนวของผม แนวเอามาจากบ้านบักสูน
แตงหน่วยใหญ่
หวานคือหยังนี่ เออ นี่บักแตงสร้าง นี่ดูนี่ แม่แดงๆ เห็ดนี่ มันสิยังบ่เป็นบอง
โอ้
เป็นบอง
กัดใบมันเนาะ
ข้อยน่ะสีดว่าอันแต่ฉันเบิด มันสิปองอัน 50,000 บ่ ยังสีดนะ
โอ้ มีแนวสีดบ่
อันนี้ฮะ ปองยาวๆ นะ มันกระโปก
บ่ตายบ่สีดเลย
ก็ฉีดบางๆ
บ่หมด
มันกัดนี่
ต้นมันบินไปบ่ตาย
ตาย ของเมียบ่ใส่ปลูกผมกันแดงเพล็ดอยู่
บ่เป็นบ่
ผมปลูกที่โพด อันจะค่อยปลูกบ่จักผักอีหยังอีหยังปลูกหลายจะซาบ่ได้ปลูกเจ้าบ่หลาย อันขี้ไก่เฮาหลายหลายบ่ส่วนก็ยังสอบปลายพอ ท่านได้ปลาเตาอีก
ต้องเอาฝุ่นใส่เลยแล้วจึงได้
ก็เบิ่งบักพริกเดือนหน้าเดือนหาเดือนหกกินปานใดบักพริกมันดูกล้องกำลังมันเป็นดอก บ่หาแต่หลายโกคันมันเป็นหมากนะ เบิ่งบอกมันเอาหัวเขามามันอย่ามันหลงสิให้กูไปเอาไอ้ตูนแล้วเอา อย่ารถตำบ่เห็นหูเอาขามทางมันนี่นะ แล้วหัน ว่าแต่อันนั้นไปเอาเลยนะ
ข้อยแหล้วไปเอาก็ว่านข้อยก็ไปเอา
ก่อนเขาหั่น เขาว่าอยากให้มันค่ำก่อนจะเอาเข้ามาเพิ่นน่ะไปก่อนเขา
รถหลายคือหยัง เออรถมีแต่รถ10ล้อผ่าน
จังได๋รถสิตำเพิ่นฮะ
บัดนี้รถก็เขาบ่ได้ขี่ช้าเด้อบัด
โอ้ย บอกของเก่าเด้อพุ่นน่ะก็ดิ เจ้าบ่เห็นหุ่งเจ้าก็ย่างบ่ไหวจังได๋รถตำ หัวซ้อนมาพีกมันดูนี่
แต่ หมากน้อยๆ
พวกกำลังมันโจะเอ้ย คันบ่มีหยังเฮ็ดนี่
เป็นเนาะ
โอ้ย แม่งน้ำว่าจะเห็นข่อยบีบ จะเบิ่งดูนี่หมากนะมันดูสินี่ตะกี้น่ะหมากนี่แม่นเบิดแต่หมากนี่
โอ้
ไปงัวมากัดสกๆมันดูฮ่าๆเห็นบ่ล่ะหาบ่มันเหี่ยวทิ่มเบิด
มันหล่นออก
นี่ตัวนี้ก็หน่วยใหญ่บ่ใหญ่เห็นแตะขวนน่ะ
เออ
ฮะเห็นแตะขวนน่ะ งัวมากัดที่แม่กระโปงขึ้นมามันยังเหลือแต่หน่วยเดียวฮะ
หลายแล้วได้เป็น
นี่ต้นพริกก็งัวกัดหน่อยหนึ่งฮะ จนข่อยจะหายมาเขามาเห็นโอ้ยจนนั่นเมื่อยลง มาพริกเขียวสุดเลยนี่ ม่วนเฮาเฮ็ดได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานจะก็เฮยไป ม่วนนำเป็ดนำไก่นำเครื่องปลูก น้ำมันยังเลิกตัวของจน อันนี้มีแต่เวิร์กใหม่เลย
ฮอดบ่เดือน 6 บ่เท่าละ
จังแหละ จังว่าลองเบิ่งนี่ เขามาเลิกแก้ก็เลิกก็เลิกเบิด
เอา แก้ หาก็เฮ็ดปีแรกบ่
หาก็เฮ็ดปีเดียวนี่ เออ เฮ็ดเดียวอ่องนี่ หนองเก่านี่เพียงส่ำนี่ ส่ำนี่เห็นหนองเก่านี่เพียงมันตะกี้หาบกันเลย หนองเก่าเข้าใจบ่ล่ะ เลิกลงไปนี่แม่นหนองใหม่นี่ ยังแต่โกนหนองใหม่นี่ จนสุดรถแมคโครว่าง
บ่ ความเลิกนะ
โอ้ย จะลงไปบ่เห็นดอกมือนี่
กุ้มแล้วแต่ กุ้มแล้วซั่นน่ะ
จังว่า ปีหน้า จังว่าคันมันกุ้มข่อยสิขยาย บ่ปลูกผักกาดไป ปลูกแล้วหน่อยหนึ่ง สิเอาขยายพริกมันเต็มนู่น คันว่ามันบ่ตาย ของนู่นตัวนี้น้ำบ่ได้ท่วม มันก็บ่เอือด มันก็ได้กินเลยเลยนี่ ข่อยขุดดินเพิ่มมาใส่ดิน มันก็สิปลูก